ส้มจะเล่นงานให้หมดเลย ใครรังแกส้มอ่ะ เสือไม่เกี่ยวนะ เสือไม่เกี่ยว เสือไม่เกี่ยวนะส้ม เสือไม่เกี่ยวนะ อย่า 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 เสือไม่เกี่ยวนะส้ม ส้มจะหงุดหงิดแล้วมาลงทุกตัวไม่ได้นะ ส้มจะหงุดหงิดมาลงกับเสือไม่ได้นะ เสือเป็นมิตรอยู่นะ เสือเป็นมิตรอยู่นะ ส้มไม่ได้นะ ส้มไม่ได้นะ เสือไม่ได้ยุ่งนะ ส้มจะทำแบบนี้ไม่ได้ เสือไม่เกี่ยว ส้มไม่ต้องเลย มาเลย มาเลย เออ เสือตบแหละ เสือตบนะ แล้วส้มรังแกเสือตบแหละ อย่านะส้มนะ เสือสู้นะ เสือสู้นะ ไปเลย ไปเลย เสือกลัวนะ เสือกลัวนะ ไปเลยส้ม มาเลย เอ้ย เอ้ย หยุด <laughs> สวย มึงโดนส้มตบเหรอ ฮะ มึงไปทำยังไงส้มตบอ่ะ บักจานเอ้ย เมื่อกี้สวยโดนส้มตบเลยนี่ ส้มมันตบเลยนี่ มาเราสองตัว ไปจัดการส้มไหม สวย เองแกล้งหลายรอบแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ไม่เอา ไม่เอานะ ส้มไม่เอา ไม่เอานะ ช่วยทำช่วยสวยนะ ส้มไม่เอา ไม่ทำช่วยนะ ช่วยกลัว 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 ทำช่วยสวย ส้มไม่เอานะ